ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ในหัวข้อเรื่อง จงเดินในความชอบธรรม เมื่อเราพ้นจากเงื้อมมือของพวกศัตรูแล้ว จะโปรดให้เราปรนนิบัติพระองค์โดยปราศจากความกลัว ด้วยความบริสุทธิ์และความชอบธรรม เฉพาะพระพักตร์พระองค์ตลอดชีวิต ลูกาบทที่หนึ่ง ข้อที่ เจ็ดสิบสี่ ถึง เจ็ดสิบห้า คริสเตียนบางคนกล่าวว่า พวกเขาต้องการสำแดงพระสิริของพระเจ้าในชีวิต แต่พวกเขาก็ไม่ได้ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง แต่การเป็นคริสเตียนคือการทรงเรียกสู่ความชอบธรรม ความชอบธรรมเป็นของขวัญ แต่คุณต้องอุตส่าห์ประพฤติอย่างสมกับความรอดของคุณด้วยความยำเกรงพระเจ้า ฟิลิปปีบทที่สอง ข้อที่สิบสอง คุณต้องดำเนินชีวิตอย่างผู้มีคุณธรรม นี่เป็นการทรงเรียกให้ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง คุณต้องดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับชีวิตของพระคริสต์ในตัวคุณ และพระคำของพระเจ้าคือความสว่างของคุณ พระเยซูตรัสว่า ถ้าพวกท่านรักเรา จงประพฤติตามพระบัญญัติของเรา ยอห์นบทที่สิบสี่ ข้อที่สิบห้า หลักฐานของความรักที่คุณมีต่อพระองค์ คือการปฏิบัติตามพระคำของพระองค์ เพื่อสำแดงความรักของพระองค์ พระลักษณะของพระองค์ ชีวิต และธรรมชาติของพระองค์ในตัวคุณ ความชอบธรรมของพระองค์ในตัวคุณ ไม่เพียงแต่ทำให้การดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องนั้นเป็นไปได้ แต่ยังเป็นเรื่องที่ง่ายอีกด้วย คุณสามารถทำให้พระองค์พอพระทัยได้ทุกวัน โดยไม่ต้องต่อสู้ดิ้นรน ทั้งหมดที่คุณต้องทำก็คือการดำเนินชีวิตตามพระคำ ทำตามขั้นตอนและการกระทำของคุณ บนพื้นฐานของพระคำของพระเจ้า และเดินในความรัก หลังจากนั้น คุณก็จะเห็นพระสิริของพระองค์ปรากฏในชีวิตของคุณ ในแบบที่คุณไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้ ชีวิตคริสเตียนเป็นชีวิตแห่งพระสิริทุกวัน สิ่งนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตตามความชอบธรรมของพระองค์ แม้ในเรื่องง่ายๆ เช่น การตัดสินใจในชีวิตประจำวัน การสนทนา ความสัมพันธ์กับผู้อื่น คุณได้ถูกเรียกเข้าสู่เสรีภาพเพื่อให้ดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรม เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า พระคัมภีร์กล่าวว่า บาปจะไม่ครอบงำพวกท่านอีกต่อไป โรมบทที่หกข้อที่สิบสี่ คุณมีธรรมชาติของความรักและความชอบธรรม และคุณสามารถดำเนินชีวิตเหนือความบาปได้ พระคัมภีร์กล่าวว่า พระองค์ทรงช่วยเราให้พ้นจากอำนาจของความมืด และทรงย้ายเราเข้ามาไว้ในอาณาจักรของพระบุตรที่รักของพระองค์ โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบสาม พระเยซูเจ้าได้ประทานชัยชนะเหนือความบาปให้แก่คุณ ดังนั้นจงเดินในความชอบธรรม ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับความรัก และของขวัญแห่งความชอบธรรม ขอบพระคุณสำหรับพระพร ของการนั่งร่วมกับพระคริสต์ ในฤทธิอำนาจ พระสิริ และพระบารมี ด้วยการครอบครองเหนือซาตาน และพรรคพวก แห่งความมืด ข้าพระองค์ปฏิเสธ ที่จะอยู่ภายใต้อิทธิพล หรือการควบคุมของความมืด ที่ปกครองโลกปัจจุบันนี้ ข้าพระองค์ไม่ประพฤติตามโลกนี้ เพราะว่าข้าพระองค์ได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง โดยการรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ ผ่านทางพระคำของพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขนเพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์